ธรรมที่เป็นบาปทั้งที่เขาทำทั้งละเอียดและหยาบ เมื่อหมดไปเนี่ย ผลลัพธ์ก็จะเกิดเป็น BARAMI 30 ทัศที่ประกอบ ธาตุละเอียดและหยาบขึ้น จะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้บาน มากขึ้นจ้ะ จะยิ่งขึ้นเลย ในช่วงนี้ถ้าสะดวกเราก็ทำวันเว้นวันไปก่อน ทำวันเว้นวันวันเว้นวัน วันที่เราทำเราก็จะอยากกินอาหารมากมายเลยนะ แล้วเราก็เตรียมอาหารไว้แต่พอเราจะทานจริงๆอ่ะ มันทานไม่ได้เยอะเลย ไอ้ความรู้สึกอยากนั้นอยากนี้ มันไม่ค่อยมีอ่ะ ไม่ค่อยมีจ้ะ ก็ลดลงไป เมื่อเราทำให้ร่างกายเรา ทำให้ตัวเราเนี่ยหมดไปจากธรรมที่เป็นบาปที่เป็นโลภโกรธหลง ทำให้ร่างกายของเรา มี BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ยึดพื้นที่ในท่อทานบุญของเราได้มากขึ้น ทั้งละเอียด แล้วก็ในส่วนหยาบด้วย ผลปรากฏว่าที่บอกว่าจะทานปรากฏว่าทานไปได้ มันเทศยังไม่ได้ทานเลยซึ่งเป็นเราก็ชอบทานอยู่ละมันเทศปิ้งใช่ไหม ขนมครกก็เหลืออยู่ประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยหรือครึ่งหน่อย เดี๋ยวเราก็ไปทาน แล้วมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะถ้าเราอยากทานเนี่ย แล้วเราก็ไปทานเดี๋ยวมันจะไปข้างเรื่อยมันจะอยากไปเรื่อยอยากไปเรื่อย คือจะอยากเยอะขึ้นเยอะขึ้นจ้ะ เพราะมันเป็น โลภโกรธหลงอ่ะ แต่ถ้าเราสังเกตเอาแบบพอดีพอดี ถ้าเราทานแค่นี้พอดี หรือเอาแบบ ให้เรามี ความสุขมี ธาตุอาหารครบ มีความอร่อยที่เราชอบเราอิ่มแบบนี้พอดี ให้เป็นเวลาของเราอ่ะ อย่าให้เกิน ไปใน ธรรมที่เป็นบาปอย่าให้ไปในทางที่จะทำให้เป็นบาปถ้าควบคุมอย่างนี้ได้ ก็จะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้บานในต่อเนื่อง สิ่งที่เราทำเราก็ทำตามที่ครูบาอาจารย์ ท่านให้ทำ และท่านนำเราทำมาตลอด ถ้าจะเอาหลักฐาน ก็มีผู้ตรัสรู้และเองโดยชอบก็ทำหลักฐานไว้ว่าจะต้องทำยังไง ก็ปรากฏในโอวาทปาติโมกข์นั่นแหละจ้ะ จะลงรายละเอียดลง ข้อมูลทั้งหมด ในการดำรงชีวิต ซึ่งเป็นแบบที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยเลย เราจะต้องให้แบบแผนชีวิตตั้งแต่ตื่น จนกระทั่งไปนอน ตื่นจากนอน ลุกจากนอน มาทำ ภารกิจที่ทำทั้งหมดก็เปลี่ยนทำที่เป็นบาป ให้เป็นบารมี30 ทัศในคุณหลวงปู่สดจันทโสใหม่ๆ ชีวิตเราก็จะอยู่กับปัจจัยสี่อะจ้ะ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย อยู่กับท่อทานบุญทั้งคนสัตว์สิ่งของ ก็จะต้อง ทำให้ตัวเรา มีบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเพิ่มขึ้น ทำให้คนสัตว์สิ่งของมี บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเพิ่มขึ้นทำอย่างนี้จ้ะ ทำเพิ่มขึ้นให้ได้ ทำให้วิกฤต ให้เป็นบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหม่ๆเพราะการขยายนิพพานทำบุญออกไปเรื่อยๆคือการเข้าสู่วิกฤตของชีวิต ยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆจ้ะ จะไปเจอกับ ธรรมที่เป็น บาปอะ ที่เขามีเป็นทะเลมหาสมุทรเลยล่ะซึ่ง เขาสร้างวิกฤตได้จ้ะ เราก็จะ ต้องรู้วิธีการเปลี่ยนวิกฤตเป็นบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโสใหม่ๆให้ได้ พอมา นึก มาทำงานเราจะเห็นว่างานเรา ก้าวหน้า คำว่าก้าวหน้าหมายถึง เรารู้ว่าจะต้องก้าวหน้าเลยล่ะ ก้าวหน้าไปเรื่อยไปเรื่อยเลย ส่วน ความเป็นอยู่หมู่คณะของเรา เราก็รู้แต่ละท่อทานบุญว่ามี ธรรมแบบไหนบ้าง ก็ให้รักษากันไว้อะจ้ะ รักษากันไว้ ผู้ที่มีธรรมที่เป็นบาปอยู่มาก เราก็ต้องสังเกตว่านำผู้อื่นยังไม่ได้ เราก็จะต้องออกมานำออกมาแก้ไขให้เขาจ้ะ เราก็ต้องทำเป็นแบบอะจ้ะ จะไปบอกให้เขาเปลี่ยน เขาก็เปลี่ยนอยู่นะเราก็พยายามเปลี่ยน แล้วเขาก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆ ซึ่งมันเร็วมันช้าเนี่ย ก็มีการเปลี่ยนจ้ะ เราเองเรา ดูที่ตัวเราให้เราร่มเย็นนะฮะ แล้วก็แก้ไขให้เขา เช่นเขา ทำให้เกิดบาปขึ้นอย่างเงี้ย เราก็ต้องแก้ว่าอย่าให้เกิดบาปขึ้น เกิดบาปขึ้นก็เช่น เขาก็ออกมานำ ให้มันผิดอ่ะ แล้วถ้า ผู้อื่นทำแล้วเขาก็ทำผิดด้วยมันคือบาปอ่ะมันก็เพิ่มไปเรื่อยเลยบาป เรารู้อย่างนี้เราก็บอกว่า มาตรฐานที่ถูกต้องต้องเป็นแบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยฮะ บาปนั้นก็จบเลยจ้ะ ก็หมดไปในส่วนนั้นละ เนี่ยทำง่ายๆแค่นี้เอง แต่ที่ทำยากๆคืออะไรฮะ ก็คือปล่อยให้บาปไปเรื่อยเลย จากก็มีอยู่หนึ่งก็ให้เพิ่มเยอะเป็นล้านเป็นเยอะแยะแล้วมันจะเป็นไงอ่ะ แล้วจะบอกว่าจะมา แก้บาปที่มีเยอะๆกับการที่ เราเห็นมีนิดหน่อยเราก็แก้เราก็จบ อย่างนี้มันจะง่ายกว่าจ้ะ ส่วนอาการที่บอกว่ามันจะอย่างงู้นอย่างเงี้ย อันนั้นก็บาปอีกก็ให้เลิกซะ ให้เลิกมีบาปแบบนั้น ให้ดูงานของครูบาอาจารย์ว่าดำเนินไป ดำเนินไปด้วยบุญ BARAMI ไม่ได้ดำเนินไปด้วยบาป แล้วผู้ที่ผิดเพี้ยนก็คือตัวเราเองล่ะที่รู้แล้วไม่ทำ ครูบาอาจารย์ท่านบอกเงี้ยบ่อยๆนะ ประเภทที่รู้แล้วก็ไม่แก้ไขไม่ทำไม่ลงไปทำให้ถูกต้องอ่ะ อันนี้ฮะตัวบาปเลยล่ะ แล้วจะมีบาป มากกว่า ด้วยนะ ทำไมบอกว่ามีบาปมากกว่า ก็เพราะว่า ผู้ที่เขาเป็นเส้นทางให้บาปแรกอ่ะ เขาก็มีบาปอยู่แล้ว ส่วนผู้ที่ รู้แล้วก็ยังทำให้เกิดบาปอยู่นี่ อาการที่ยังให้ทำเกิดบาปอยู่เนี่ยก็คือรับคำสั่งจากบาปล่ะ ว่าทำให้บาปเพิ่มขึ้น แล้วตัวคนคนนี้ เขาจะมีบาปเข้ามาเยอะเลยจ้ะ ไอ้ที่บอกมากกว่าคือ ปริมาณบาปเดิมที่อยู่ในท่อทานบุญแรกที่เขามีบาปอยู่แล้วอะ เขาก็ยึดพื้นที่ได้แล้ว ตอนนี้ ส่วนที่ไม่แก้ไขเนี่ย เขาต้องยึดพื้นที่ให้ได้เขาจะเอาบาปมาใส่ให้เยอะๆจ้ะ ที่บอกว่ามีบาปเยอะกว่าเพื่อจะให้ไปเป็นเหมือนกับชุดคนแรกๆอะไรจ้ะ ที่มีอาการผิดเพี้ยนอย่างนั้น นี่ไงจ้ะ ที่เขาบอกว่าปล่อยปละละเลยก็เหมือนอาการที่เราเห็นใน หมู่คณะอะไรเนี่ย เขาเห็นตรงนู้นตรงนี้เขาเห็นกันอยู่นะแต่เขาปล่อยไปเรื่อยปล่อยไปเรื่อย พอปล่อยไปเรื่อยปรากฏว่าเต็มไปหมดเลย มืดบอดไปเรื่อยเลย ก็เพราะปล่อยไปเรื่อยนี่แหละ แล้วเขาบอกว่าไงรู้ไหมเขาก็บอกว่าเดี๋ยวครูบาอาจารย์จะแก้ไข เดี๋ยว ครูบาอาจารย์ ท่านจะแก้ท่านจะสอนพวกนี้เองก็ว่าไปอย่างนั้น ซึ่งท่านก็สอนจ้ะ ซึ่งท่านก็สอนว่าอะไร เห็นอะไรให้ไปแก้ไขแต่ปรากฏว่าเขาก็ไปทำจ้ะ ก็คนที่บอกว่าเดี๋ยวครูบาอาจารย์แก้ไขล่ะ เขาก็ไม่เห็นไปแก้ไขคนอื่นเลย แต่เขาก็มาบอกว่าให้ครูบาอาจารย์แก้ไข ทั้งหมดก็เป็นผลงานของบาปล้วนๆเลยอ่ะโดนต้มตุ๋น รับรู้เชื่อมโยงจดจ่อณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบริสัมทัศน์พระเดชคุณปู่สดจันโลกันอยู่แล้วในแต่ละท่านนะฮะ เรารับรู้ถึงบารมีสันทัศน์พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันโทเป็นปกติอยู่แล้ว แล้วก็รู้ว่าเราเอง อยู่ในบารมีสันทัศน์พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันโลอยู่ตลอดมาเลยจ้ะ เราเป็นของเรามาอย่างเงี้ยมาตลอด เราเริ่มรู้แล้ว การรู้แล้วนี่ เราจะสอนตัวเองได้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเลยนะ เป็นขั้นตอนเลยล่ะ แล้วท่านรู้เข้าไปอีกเราจะรู้ว่าโอ้เราเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยนี่ ตั้งแต่ชาติก่อนก่อนนู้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 นไปเรื่อยเลยจะเป็นอย่างนั้นเลยอะ เราก็จะรู้ว่าเป็นผู้นำเป็นต้นบุญ ในงานสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ บารมีสามสิบทัศน์พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโล จากการที่เราถ่ายทอดนั่นแหละจ้ะ เป็นสิ่งที่สมบูรณ์ที่สุดเลยจ้ะ ในรายละเอียด ของการเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจ้ะ แล้วเราดูว่า ต่อไป ผู้ที่ต่อจากเราไปอ่ะ เขาได้รับรู้การถ่ายทอดจากเราง่ายๆอย่างเงี้ย เราก็จะเป็นแบบเราอีกเท่าไหร่อ่ะ อีกมากมายเลยจ้ะ แล้วเราก็จะรู้ว่า ผู้คนทั้งหลายนี่จริงแล้วเขาไม่ยากเลยนี่ที่จะมาเป็นเหมือนเรา เพราะเขาก็เป็นเขาอยู่แล้วแต่เพียงแค่เขาไม่สนใจที่เขาจะเป็น เขาทำได้จ้ะ คำว่าทำได้หมายถึงว่าเป็นทอดทานบุญที่ ทำงานหยุดเป็นตัวสำเร็จ ของบารมีสามทัศน์พระเดชพระ ได้ แต่เขาไม่ทำอ่ะ ซึ่งมันทำง่ายๆเลยแล้วผลออกมาก็ดีด้วย มีสุขเจริญสำเร็จชีวิตด้วย แต่เขาไม่ทำ แต่เขาไปทำให้ทุกข์ ไม่สุขไม่สำเร็จชีวิต ทำให้ ชีวิตที่เกิดขึ้นมาแต่ ชีวิต ในเส้นทางของ โลภโกรธหลงอะฮะ เราดูแต่ละรายที่เจอเขาดิก็จะโลภโกรธหลงกัน ไปเรื่อยเลยเขาขยาย เป็นชุมชนเป็นประเทศของโลภโกรธหลงไปเรื่อยเลยอะ จะเป็นโลภโกรธหลงออกมาผลิตออกมาเยอะแยะเลย เราเข้าไปใน สังคมเขา บารมีสามสิบทัศน์พระเดชคุณหลวงปู่สดจันทโลยึดพื้นที่ วันนี้เลยล่ะ เราก็ควบคุมพื้นที่ไปเรื่อยๆ